ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ เก้า เดือน เก้า นะ เก้า กันยายนนะ ก็เป็นวันเสาร์เนาะ แต่เสาร์นี้มันไม่มีบอลลีก มันเป็นบอลทีมชาติแทนเนาะ เอาผลบอลเมื่อคืนก่อน ผลบอลเมื่อคืนเป็นยูโรรอบคัดเลือกนะ เป็นคู่ระหว่าง สโลวาเกียเจอกับโปรตุเกสนะ คู่นี้โปรตุเกสต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนะ ผมให้เลือกต่อไปทางทีมเยือนโปรตุเกส เป็นทางทีมเยือนโปรตุเกสชนะนะ แต่ชนะน้อยไปหน่อยนะ ชนะแค่ หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นนะ ก็เสียไปมุมหนึ่งนะ ยิงได้จากบูโน่เฟอร์นันเดสนะ ก็เสียไปมุมหนึ่งไม่เป็นไรเนาะ มาแก้ตัววันนี้นะ ก็ยังเป็นฟุตบอลทีมชาติเหมือนเดิม วันนี้เลือกคู่นี้มาเป็นคู่ระหว่างยูเครนเจอกับอังกฤษนะ ขวัญใจประชาชนชาวไทยเนาะ วันนี้เล่นกันที่สนามทาซินสกี้อารีนานะ เตะกันเวลา ห้าทุ่มนะ เตะเร็วนะ เมื่อคืนเตะตีหนึ่งสี่สิบห้า แต่คืนนี้เตะ ห้าทุ่มเนาะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะ เดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ยูเครนเจอกับอังกฤษนะ เป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนะ วันนี้ยูเครนไม่ได้เล่นในบ้านนะ อย่างที่เรารู้กันเนาะ ยูเครนตอนนี้ก็ยังไม่หายจากสงครามนะ ก็ยังมีสงครามกับรัสเซียอยู่เรื่อยๆนะ ก็ยังเล่นในบ้านไม่ได้นะ ก็ต้องย้ายไปเล่นทาซินสกี้อารีนานะ สนามนี้อยู่ที่โปแลนด์นะ ก็ไม่ได้ความได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านนะ แต่ว่านัดเนี้ยสิทธิ์ในการเป็นเจ้าบ้านเป็นของยูเครนนะ แต่ว่าต้องไปเล่นกันที่โปแลนด์ก็ไม่ได้เปรียบอะไรเลยนะ ก็เป็นสนามกลางนะสำหรับในนัดนี้นะยูเครนกับอังกฤษนะ อุณหภูมิที่วอร์ซอนะ มัน สิบหก องศาแล้วก็ไม่มีฝนนะ สภาพอากาศก็คือโอเคนะ แต่ว่าเสียตรงที่ยูเครนไม่ได้เป็นเจ้าบ้านเท่านั้นเองนะ เป็นสนามกลางเนาะวันนี้ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่เอามาตัดสินใจในวันนี้ด้วยเลยนะ เพราะว่าเล่นกันที่สนามกลางนะ ไม่ยูเครนไม่ได้ไม่ได้มีความได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านนะ มาดู head to head ของคู่นี้กัน head to head ของคู่นี้ยูเครนเวลาเจออังกฤษ ห้า ครั้งหลังสุดนี่ไม่ดีนะ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม นะ โดย สอง นัดหลังสุดนี่โดนอังกฤษชนะได้ทั้ง สอง นัดนะ ทั้งยูโรรอบคัดเลือกแล้วก็ในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะ ก็อังกฤษชนะไป สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะ สองศูนย์ ตามลำดับนะ ยังยิงอังกฤษไม่ได้เลยนะ สอง นัดหลังสุด สาม นัดหลังสุดเลยล่ะนะ ยิงอังกฤษไม่ได้เลย ก็โดนอังกฤษยิงไป หก ลูกเลยนะ ก็ฟอร์มช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยดีเลยนะ เวลายูเครนเจออังกฤษแล้วยิ่งหลังๆเนี่ยอังกฤษตัวดีขึ้นเยอะเลยนะ ก็ยิ่ง ห่างชั้นกันไปใหญ่นะสำหรับอังกฤษกับยูเครนเนาะ อ่ะ มาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันหน่อย ตารางคะแนนในกลุ่มนี้มี ห้า ทีมนะ กลุ่มบางกลุ่มมี หก ทีม บางกลุ่มมีห้าทีม อย่างกลุ่มของเมื่อวานนะ กลุ่มของทางโปรตุเกสนี่มี หก ทีมเนาะ กลุ่มของทางอังกฤษนี่มี ห้า ทีมนะ อยู่ในกลุ่ม C นะ มีอังกฤษ มียูเครน มีอิตาลี นอร์ทมาซิโดเนีย แล้วก็มอลตานะ ยูเครนตอนนี้แข่งไป สาม นัดแล้วชนะ สอง แพ้ไป หนึ่ง นะ มี หก แต้มนะ อยู่ที่ สอง ของกลุ่ม ส่วนอังกฤษไม่ต้องสืบนะ แข่งไป สี่ ชนะ สี่ ผลงานเหมือนโปรตุเกสเมื่อคืนนะ แข่ง สี่ ชนะ สี่ เลย แล้วก็ยิง สิบห้า เสีย หนึ่ง เท่านั้นเองนะ อังกฤษรอบคัดเลือกนี่อย่างหรูเลยนะ ส่วนอิตาลี อิตาลีเพิ่งแข่งไป สอง เกมเท่านั้นเองนะ ชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะ ยิงได้ สาม เสีย สอง อิตาลีก็ยังมีลุ้นอยู่แหละนะ ก็ยังเป็นตัวเต็งอยู่ แต่ว่าตอนนี้ยังมาเทียบกับอังกฤษไม่ได้นะ อังกฤษนี่เต็งทุกถ้วยนะ ทั้งบอลยูโร ทั้งบอลโลก ตอนนี้เป็นทีมระดับท็อปๆของโลกนะ สำหรับอังกฤษ อิตาลีกำลังอยู่ในช่วงถ่ายเลือดใหม่นะ โอเค วันนี้อังกฤษอยู่ที่ หนึ่ง แล้วก็ยูเครนอยู่ที่ สอง เนาะ มาดูฟอร์ม หก แมตช์หลังสุดของทั้งสองทีมกัน หก แมตช์หลังสุดของทางยูเครน ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะ สอง นัดหลังสุดนี่ชนะรวดเลยนะ ชนะนอร์ทมาซิโดเนีย แล้วก็ชนะมอลตานะ นัดล่าสุดชนะมอลตามา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะ ดูจุ๋มจิ๋มไปหน่อยนะ เจอกับมอลตาน่าจะยิงได้เยอะกว่านี้นะ ส่วนทางฝั่งอังกฤษนะ หก แมตช์หลังสุดนี่แพ้นัดเดียวนะ ก็คือในบอลโลกนะ แพ้ฝรั่งเศสไป สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่หลังจากจบฟุตบอลโลกมาอังกฤษเข้าเบรกชนะ สี่ นัดรวดเลยนะ ชนะอิตาลี สองหนึ่ง ชนะยูเครน สองศูนย์ ชนะมอลตา สี่ศูนย์ แล้วนัดล่าสุดเล่นในบ้านเปิดบ้านเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์ ก็ฟอร์มแจ่มเลยสำหรับอังกฤษนะ ไม่ว่าเหย้าไม่ว่าเยือนนะ สี่นัดหลังนี่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลย มาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อย ยูเครนเวลาเล่นในบ้านไม่ขี้เหร่นะ ชนะ สอง เสมอ สอง ใน สี่ แมตช์หลังสุดนะ แต่ว่าไม่ได้เล่นในบ้านเลยนะ ยูเครนนะ ต้องไปเล่นระหกระเหินไปเล่นประเทศนู้นทีประเทศนี้ทีเนาะ สงครามนี่เกิดเป็นปีแล้วยังไม่สงบเลยที่ยูเครนนะ ส่วนอังกฤษเวลาเล่นเกมเยือนนะ สาม นัดหลังสุดเก็บเรียบนะ ชนะเวลส์ สามศูนย์ อิตาลี สองหนึ่ง แล้วก็มอลตา สี่ ประตูต่อศูนย์นะ ก็สวยด้วยกันทั้งคู่นะ แต่ยูเครนไม่ได้เล่นในบ้านตรงนี้ติดตรงนี้จริงๆนะ อังกฤษนี่ไม่สนนะว่าเหย้าว่าเยือนนี่ชนะหมดเลยนะ ช่วงนี้ช่วงหลังๆนี่ มาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน ยูเครน สิบเอ็ด เกม ยิงได้ สิบเจ็ด เสีย สิบ นะ อังกฤษ สิบห้า เกม ยิงได้ สามสิบสอง เสีย สิบห้า ค่าเฉลี่ยในเกมรุกนี่อังกฤษดูดีกว่านะ อังกฤษยิงไป สองจุดหนึ่งสาม ประตูต่อนัด ส่วนทางฝั่งยูเครนยิง หนึ่งจุดห้าห้า ประตูต่อนัด แต่เกมรับนี่ยูเครนดีกว่านิดนึงนะ เสียเฉลี่ยไม่ถึง หนึ่ง ลูกต่อ หนึ่ง นัดนะ อังกฤษนี่เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่ง ลูกนะ ก็ดูตามค่าเฉลี่ยนี้อังกฤษจะดีกว่าในเกมรุก แล้วก็ยูเครนดีกว่าในเกมรับนะ แต่ไม่มากเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาดูกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อน ทางฝั่งยูเครนไม่มีตัวเจ็บตัวแบนเลยนะ ทางฝั่งอังกฤษมี สี่ ตัวนะ จอห์นสโตน ลุคชอ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน แล้วก็แจ็คกิลิตนะ เป็นกองกลางหนึ่งตัว แล้วก็กองหลัง สาม ตัวนะ ลงสนามไม่ได้เลย สี่ ตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรล่ะ อังกฤษนี่มีตัวสำรองค่อนข้างเยอะเลยนะ ทั้งตัวจริงตัวสำรองลงแทนกันได้หมดเนาะ ไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กันยูเครนเจ้าบ้าน สี่ สาม สาม นะโกเป็นลูนินนะเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นซาบานยี่แล้วก็ครุสตอฟนะทางฝั่งซ้ายเป็นไมโคเลนโกทางฝั่งขวาเป็นคานอปปิล่านะมิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวเป็นซาดอยชุกสเตฟานเนนโกแล้วก็ซิเชนโกนะฟิตลงสนามได้นะข้างหน้าสามตัวเป็นยามาเลนโกแล้วก็ไซกานอฟแล้วก็เวอร์นาร์ดนะสามตัวนะ สี่ สาม สาม ส่วนทางฝั่งอังกฤษของเกเรตเซาเกต สี่ สาม สาม เหมือนกันนะโกเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะเซนเตอร์แบ็กสองตัววันนี้เลือกใช้คู่นี้มาเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ยืนคู่กับมาร์คเกฮีนะทางฝั่งซ้ายเป็นเบนชีเวลทางฝั่งขวาเป็นคายวอลเกอร์ ตรงกลางสามตัวเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันดีแคนไลท์แล้วก็จูดบิลลิงแฮมนะข้างหน้าสามตัวเป็นบุกโยซาก้าเคนแล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดนะโอ้โหหกตัวบนนี่น่ากลัวเลยนะยิงตรงกลางนะจูดบิลลิงแฮมตอนนี้กำลังฮอตเลยนะกับเรอัลมาดริดส่วนดีแคนไลท์ก็ยิงได้กับอาร์เซนอลแล้วนะตอนนี้ตรงกลางของอังกฤษน่ากลัวมากๆเลยแล้วก็ข้างหน้าก็ตัวจี๊ดทั้งนั้นเลยนะจากอาร์เซนอลจากแมนยูแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะไม่ใช่สเปอร์นะเคนไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกแล้วนะเคนก็ยิงแล้ว สองสาม ลูกอะตอนไปอยู่บาเยิร์นนะก็ไว้วางใจได้เลยสำหรับแฮร์รี่เคนนะอยู่ไหนก็ยิงเนาะนี่คือ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของวันนี้ให้ทีมเยือนอังกฤษต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนะสกอร์สูงต่ำอยู่สองลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper ก็มองไปทางทีมเยือนอังกฤษนะสถิติดีทุกอย่างนะสำหรับอังกฤษมีห่วงนิดเดียวแหละสำหรับอังกฤษในชุดนี้ก็คือคู่กองหลังนะเป็นมาร์คเกฮีกับแฮร์รี่แม็กควายนะแต่แฮร์รี่แม็กควายเวลาเปลี่ยนเสื้อจากเสื้อแมนยูมาใส่เสื้ออังกฤษก็เล่นดีนะแล้วก็จอร์แดนพิกฟอร์ดก็พอเปลี่ยนเสื้อจากเอเวอร์ตันมาใส่เสื้ออังกฤษก็เล่นดีนะสองตัวนี้เวลาเล่นกับสโมสรไม่ค่อยดีนะพอมาเล่นทีมชาติใช้ได้เลยนะเป็นมือหนึ่งเลยนะพิกฟอร์ดนะใครจะฟอร์มดีนะนิกโป๊ปจะฟอร์มดีแรมสเดลจะฟอร์มดีนะแต่เกเรตเซาเกตก็เลือกพิกฟอร์ดมาเป็นเบอร์หนึ่งเสมอเนาะก็จะมีเป็นห่วงแค่กองหลังกับโกแค่นั้นแหละช่วงมิดฟิลด์กับช่วงกองหน้าไม่ต้องเป็นห่วงนะนะตัวจี๊ดจี๊ด top top ของโลกทั้งนั้นนะทั้งจูดบิลลิงแฮมทั้งแฮร์รี่เคนทั้งบูกาโยซาก้าทั้งดีแคนไลท์มาคัตแรดฟอร์ดนะยูเครนไม่น่าจะเอาอยู่นะยูเครนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกตอนต้นนะเนาะยูเครนไม่ได้เล่นในบ้านนะตรงนี้น่าจะเป็นปัญหาใหญ่นะเสียความได้เปรียบตรงนี้ไปก็เหมือนเล่นสนามกลางอ่ะอังกฤษช่วงหลังๆนี่ยิงทะลุสี่ทะลุเจ็ดไปด้วยนะสองนัดหลังสุดนี่ยิงไปถึงสิบเอ็ดประตูเลยนะยิงไป สี่ศูนย์ แล้วก็ยิงไป เจ็ดศูนย์ นะวันนี้รอลุ้นลูกที่สองดีกว่าลูกแรกน่าจะมาแน่นะวันนี้ราคามันลูกควบลูกครึ่งนะยิงสองลูกก็ได้กินเต็มนะราคาเดียวกับโปรตุเกสเมื่อคืนเลยนะแต่ว่าอังกฤษดูน่าเชื่อใจได้มากกว่าโปรตุเกสนะวันนี้อังกฤษต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งผมให้เลือกต่อไปทางทีมเยือนอังกฤษ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผมนะ @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะ ใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปในช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคา อัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง สาม แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ